อุ้ย สวยงามมาก นึ่งไก่ อุ้ย สวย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  นึ่งไก่ นึ่งไก่ให้น้องชมพู่ เห็ดจ้า เห็ด เห็ด เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดไข่ พร้อมส่ง พร้อมแกง มาแล้ว มาแล้ว เห็ด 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 เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดไข่ <coughs> สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ สวัสดีทักทายพี่น้องแฟนคลับ FC ยามมื้อแลงครับ ตอนนี้กำลังนึ่งไก่ นึ่งไก่ให้น้องชมพู่ เพิ่นสั่งไก่นึ่งสามตัวว่าซั่น นี่ครับพี่น้อง อุ้ย สีสันและสีแสงสวยมากเลย นึ่งไก่สามตัว มื้ออื่นสิส่งให้เพิ่นครับ เพิ่นส่งใส่กล่องโฟมไปว่าซั่นนะครับ นึ่งไก่สามตัว ส่งให้น้องชมพู่ มื้อนั้นนึ่งไปตัวหนึ่งเพิ่นติดใจ เพิ่นก็เลยสั่งมาอีกนะครับ จารย์หลอยก็เลยไปซื้อไก่บ้าน ที่เขาเจ้าหลกขนแล้วนะครับ สามตัว นึ่งใส่เครื่องปรุงอย่างดี น้ำซุปพร้อมนะครับ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นส่งให้เพิ่นนะครับ บาดนี้เห็ด เห็ดเพิ่นก็สั่งนะครับ เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดไข่นะครับ เพิ่นก็สั่งต้มหน่อไม้นำ เดี๋ยวให้เบิ่งทางหน้าก่อน นี่นะครับ เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดไข่นะครับ พี่สาวเพิ่นสั่งเห็ดไข่นำ 100 อิหยังอีกก็ด้วงจักจั่นถุงหนึ่งนะครับ หน่อไม้ต้มของน้องชมพู่ได้แล้ว หน่อไม้ต้มนะครับ เห็ดปวกนะครับ มีเห็ดปวก เห็ดละโงกนะครับ เห็ดไข่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ดอกตุ้มๆงามๆนะครับพี่น้อง เห็ดไข่นี่ก็ถุงหนึ่ง 450 นะครับ เห็ดปวกถุงหนึ่ง 400 ครับ เห็ดปวกล้างแล้วลวกแล้วนะครับ พร้อมแกง เห็ดละโงกนี่ 300 นะครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดละโงกล้างแล้วลวกแล้วคือกัน 300 นะครับ ก็มีเห็ดละโงกนะครับ เห็ดปวก เห็ดไข่นะครับ ที่เตรียมไว้นะครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้นะครับเนาะ ราคาก็ตามนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเอามาก็มาล้างมาลวกอีกนะครับเนาะ เห็ดละโงก 300 เห็ดปวก 400 เห็ดไข่ 450 นะครับ พร้อมแกงนะครับ อันนี้หน่อไม้ต้มกับนางจักจั่นนะครับ พี่สาวเพิ่นสั่งหน่อไม้ต้มน้องชมพู่นะครับเนาะ นึ่งไก่ เดี๋ยวถ่ามันสุกก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังสิสุกแล้วล่ะ ถ่ามันเปื่อยนะครับ นี่นะครับ ยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศบ้านน้อยจารย์หลอยนะครับ ถ่านก็กำลังพอดีนะครับ โอ้ย นึ่งซึ่งใหญ่พี่น้อง มันก็เลยใช้เวลาในจักหน่อยเด้อ น้องชมพู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะครับ ทั้งนึ่งไก่ ทั้งหน่อไม้ต้ม แล้วก็เห็ดปวกนะครับ ที่เพิ่นสั่ง นึ่งไว้นี่ละ เอา พี่น้องสั่งเพิ่มเติมมาได้นะครับ ไผอยากได้อันใดก็สั่งมาได้พี่น้องนะครับเนาะ ราคาตามที่จารย์หลอยเว้าให้ฟังนี่ละนะครับ นี่ ผู้เฒ่าก็หัวแต่เมือว่าหั่นนะครับ หัวแต่เฮ็ดแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศเฮือนน้อยจารย์หลอยครับ ยามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ แดดร่มลมตกนะครับ บรรยากาศเฮือนน้อย หญ้าขึ้นอีกแล้ว สิได้ตัดหญ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ หญ้าขึ้นมาอีกแล้ว เขียวชอุ่มมาอีกแล้ว ถืกฝนว่าหั่น บ่มีผู้ใดเอางัวมาผูกใส่เลยบาดนี่ เอางัวมาผูกใส่มันก็เล็มหญ้าได้อยู่เด้ครับพี่น้อง ครับ นี่ เฮือนน้อย เฮือนน้อย ยามมื้อแลงนะครับ บักฮุ่งก็สูงขนาดครับ หมากเริ่มใหญ่แล้วได้ ตำได้แล้วได้บักฮุ่งข่อย <laughs> ตี้ละหมากฮุ่ง พอดีตำนะครับ ส่ำนี่ อ่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องนะครับ นึ่งไก่อยู่เฮือน เตรียมเอาส่งให้เพิ่นมื้ออื่นนะครับ เทิงเห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดปวกนะครับ ที่เพิ่นสั่งมานะครับ ตอนนี้กำลังนึ่งไก่อยู่นะครับ ไฟกำลังอันนี้ เดี๋ยวเติมถ่านอีกจักหน่อยก่อน สอบถ่านได้นี่ เพราะว่าต้องให้มันเปื่อยๆนะครับ มันจั่งสิแซ่บ นึ่งแล้วก็มาห่ายใส่ถุง แล้วก็จั่งเอาแช่ตู้ไว้ มื้ออื่นจั่งส่งกล่องโฟมให้เพิ่นนะครับ กำลังสิเปื่อยครับ เดี๋ยวผักอีตู่มาโปะหน้าหน่อยนึงให้มันหอมครับ นี่ อุ้ย หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งไก่สามตัวเลยนะครับ สวยๆเลย แล้วมันเปื่อยมันสุกคักๆ พุ้นละ จั่งสิได้แพ็คใส่ถุง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องนะครับ <coughs> ถังน้ำแข็งก็บ่ได้เอาลง เอาไว้นี่ล่ะนะครับ มื้ออื่นมื้อฮือจั่งสิได้เมือสำนักงานนะครับ สิได้กลับไปสำนักงาน เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดไลฟ์สดวันที่ 3 นะครับ จั่งสิได้กลับเมืออีก สิเอาเห็ดไปนำพี่น้อง ฝากสนับสนุนแหน่เด้อ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดละโงกนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง บ้านจารย์หลอยเนี่ยนะครับ ลงไปทางกลางบ้านก็พู้นนะครับ เบิ่งไฮ่มันไฮ่นี่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> เขียวคักขนาดนะครับ งามขนาดเลยไฮ่มัน เดิ่นนี่ก็มันบ่เกิด เขาเจ้าก็มาผูกเลี้ยงงัวแล้วนะครับ เลี้ยงงัวสนั่นเลยเดิ่นนี่ กลายเป็นหม่องเลี้ยงงัวเลย มันบ่ค่อยเกิดครับตัวนี้ คนมาผูกงัวใส่เต็มเลย จักงัวผู้ใดเนี่ย หลายคัก เป็นหม่องเลี้ยงงัวแล้วพี่น้อง หม่องนี่ หน้าบ้านจารย์หลอย พื้นที่กว้างขวางครับ สำหรับผูกงัวเลี้ยง โอ้ย คัก ได้เดิ่นเลี้ยงงัว ยังว่าผู้ใดก็เอามาเลี้ยงนี่ มันยามนี่ยามลงไฮ่ลงนา มันก็เลยบ่ค่อยมีหม่องผูกปานใดครับ ก็ดีอยู่ มีหม่องนี่ ที่จริงเขาเจ้าปลูกมันนั่นล่ะ มันบ่เกิด เขาเจ้าก็เลยป๋า พอเขาเจ้าป๋าก็เลยเอางัวมาผูก เพิ่นก็เลย เจ้าของที่เพิ่นก็เลยว่าเอามาผูกได้โลด บ่เป็นหยังดอก ว่าซั่น ก็เลย พี่น้องไทบ้านก็เอางัวมาผูกสนั่นนะครับ งัวอยู่นี่ประมาณ 20-30 ตัวครับ ส่วนไฮ่นี่ ไฮ่มันเพิ่นนี่ เพิ่นเขียวงามคักทางนี้นะครับ ทางนี้เกิดดี ทางนี้ตัวนี้บ่เกิด เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง บ้านน้อยจารย์หลอยนี่ล่ะนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อนะครับ ช่วงนี้ก็ยากนำแต่เห็ดนะครับ จั่งว่าฟ้าวมา มื้อนั้นไลฟ์สดวันอาทิตย์ วันจันทร์ฟ้าวมาส่งของให้เพิ่น ก็เลยได้ฟ้าวมานะครับ วันพฤหัส มื้ออื่นวันพุธ พฤหัสว่าสิเมือนะครับ พฤหัสศุกร์นี่ว่าสิเดินทางกลับแล้ว เพราะว่ามีไลฟ์สดวันเสาร์นะครับ ก็เลยว่าฟ้าวมาเฮ็ดเห็ด เฮ็ดหยังสิได้เอาใส่ถังน้ำแข็งไปนำนะครับ เทื่อพี่น้องเพิ่นสนับสนุนนะครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันตื่มกันซั่นเด้ ความหมาย อ้าว ถ้านึ่งไก่จักหน่อยพี่น้อง นึ่งไก่สุกแล้วก็จั่งสิแพ็คใส่ถุงน้ำซุปพร้อม เพิ่นว่าให้ตำแจ่วให้นำแหน่เด้อว่าซั่น โอ้ ถ้าได้ตำแจ่วให้เพิ่นอยู่เด้ <laughs> ตำแจ่วมันสิบ่เป็นแนวอื่นก่อนบ่ ตำแจ่วนี่ซั่นเด้ ย้านมันบูด ก็เลยบ่ทันตำนะครับ ตำแจ่วจั่งใดน้อ น้องชมพู่เพิ่นอยากได้ ตำแจ่วให้นำแหน่ว่าซั่น บักพริกดิบก็บ่มี เดี๋ยวสิโทรบอกเพิ่นดอก ย้านบ่ได้ตำให้อยู่แจ่วนี่ บักพริกดิบบ่มีนะครับ เอาแต่นึ่งไก่กับน้ำซุปนี่ล่ะเด้อน้องชมพู่เด้อ ตำแจ่วก็สิบ่ได้ตำดอก หาบักพริกบ่ได้ บ่ได้ซื้อบักพริกมานำ เอา เห็ดปวกก็งามงามพี่น้องนะครับ นี่ ล้างแล้วลวกแล้ว เฮ็ดยากยาก เห็ดปวกเฮ็ดยากอีหลีอยู่ เพื่อสิขูดขาขูดขี้ดินออกได้นะครับ แนวเฮ็ดยากแม่นเห็ดปวก เห็ดละโงกนี่ก็พอได้อยู่นะครับ เห็ดไข่นี่ก็ล้างง่าย แนวง่ายที่สุดแม่นเห็ดเผาะ แต่ว่าเห็ดเผาะก็บ่มีแล้วล่ะ ยามนี้บ่แม่นยามเห็ดเผาะนะครับ <clears throat> เอา โอเคเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องนะครับ บรรยากาศบ้านน้อยจารย์หลอย นึ่งไก่ให้น้องชมพู่ ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำ ให้พี่น้องนะเบิ่งนำพร้อม อีกจักหน่อยก็สิได้ปรุงแล้วล่ะ อีกจัก 30 นาทีให้มันเปื่อยก่อน เดี๋ยวสิเติมถ่านอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ อ้าว โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่ติดตามนะครับเนาะ อีก 2 มื้อครับ เดินทางกลับสำนักงานอีกแล้วนะครับ